หน้าที่สาม
สามภาพนี้อยู่มีอยู่5ภาพ ไม่ได้เปิดไปไหนมี5ภาพภาพที่หนึ่งดูปากยิ้มตลอดกาล ภาพที่สองดูตามันก็แขกอินเดีย ส่วนภาพที่สามน้ำตาไหลเอาหาน้ำตาไหล30 วิบางคนก็เห็นไวถ้าเห็นไวแสดงมีบุญถ้าไม่เห็นต้องกลับมาใหม่ เหมือนน้ำตาไหลเหมือนน้ำตาคอ เห็นชัดไหม เหมือนน้ำตาคอก็ได้ที่หัวตาไงลูก หัวตาใต้ตาจุดขาวๆจุดดำๆเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนน้ำตาคอหรือน้ำตาไหล ภาพที่สี่ยิ้มจนแก้มปริดูส่วนใดจึงจะเห็น
แก้ม
ส่วนแก้มใช่ไหมส่วนแก้มส่วนคางส่วนปาก ส่วนภาพที่ห้าเปิดพระเนตรหน้าเปลี่ยนทันทีเลย เดี๋ยวว่าเปลี่ยนไหมเนี่ยเกิดจากแสงใช่ไหม
ค่ะ
เกิดจากศิลปะใช่ไหมเกิดจากปาฏิหาริย์ใช่ไหมหลายวัดในเมืองเชียงใหม่เอาช่างมาวัดแล้วไปทำที่วัดเขา5-6
ค่ะ
วัด บางวัดหมดไป5-6 ล้าน ติดไฟไม่ได้ต้องมีนวลอาตมาไปติดไฟให้แล้วเป็นไหมไม่เป็น
ตาเหนื่อยอ่ะ
เพราะอะไร
หลวงตาเหนื่อยอ่ะ
ไม่มีปฏิหารย์
ว่าอาตมาไม่ไปของดีต้องมีหนึ่งเดียวเลยตัวด้วย เนนว่าเลยหลวงพ่อเห็นแก่ตัวมากเลยเอ้าประชุมบอกเนนอีก ใครบอกหลวงพ่อเห็นแก่ตัวก็พวกเนนเนี่ย ก็ทำให้เขาได้บุญ เลยต้องอธิบายให้เนนฟัง